บุตรแห่งไฟจัดไปเลยครับ โอ้โหโคตรเท่ให้2โดน
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
เอ้ยโซยัดยัดจะไม่โดนให้ 3รอบเนี้ย ให้3มิซีบอก2 คนไม่พอหรอกให้3เลยแล้วกัน
負けねえぞ。
<laughs> ติวไปดิ สมเฮ้ย
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
ลองเล่นลูกว่า1แล้วดังมันมากใช่ตอนเนี้ยใครจะเก็บแต้มแรงนะครับแนะนำให้หยิบลูกว่า1มาถ้าคุณเล่นเป็นนะครับเอามาดังอัดหน้ารัวๆก็พอแล้วนะดังยัด1รัวๆจนเขาตบได้แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะคือมันเล่นได้หลากหลายเลี้ยงแล้วค่อยดังไม่ใช่เดินไปแบบทื่อๆแล้วไปดังอัดหน้าเขาอย่างนี้นะแป๊บเดียวเขาก็ตบได้แล้วนะครับลูกว่า1ผมเล่นเก่งนะครับ7กดดัก7เล่นเหรอเจอกัน7อ๋อ7เล่นใช่ไหมป่านโง่นี่ไม่ใช่แก๊ปใช่ไหมโอเคเจอกันเจอกันดูด้วยพี่มากับใคร เกมกากยังไงล่ะ นี่ยังไงหงายไปดิ
嘘。
เกือบได้ปะ อ้าวรบกวนป่ะอะไรล่ะครับเอ้ยลืมไปเขา
リバウンド
rebound เก่ง
桜木。
อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ
嘘。
อะไรล่ะครับอุ้ยไม่ถึง
面白い。
ต้องไปถอยรุ่นใหม่แล้วล่ะไม่ถึงแบบเนี้ย วินเจอพี่เจอกันเดี๋ยวดูรุ่นปฏิหารพี่ มิสิยังไงล่ะราชาแห่งไฟ ฟับสวยมาก
ナイスパス。
โดนไปดิอันนี้พยายามเล่นให้ได้ให้มิสิได้ assist นะครับปาบอลอัดแป้นอ่ะเพื่อนจะไม่ได้ assist นะเดี๋ยวเพื่อนไม่มี ulti นะครับ อ้าวพลาดแล้ว พลาด บอลเด้งเข้าข้างสกุ จัดไปเด้
また決めたぜ。
ดัง2อย่างเร็วเอามาใหม่ดัง1ก็เร็วขึ้นครับ
こいつ、これが王者の実力だ。
โอ้โหอยู่ข้างหลัง สวัสดีครับน้องตอง
嘘。
นี่ยังไงล่ะ
どうだ、また決めたぜ。
กางแขนค้างเหรอ แขนตึงไปเหรอโดนไปดิ เนี่ยดูดิเนี่ยเซนโดเล่นอย่างเงี้ยปิดยังไงข้างในก็ต้องซ้อน2นะครับเจอเซนโดเล่นเป็นแบบเนี้ยเซนโดมันเป็นตัวละครที่เก่งนะครับแต่ว่าคนพอน้อยมันเล่นไม่มันนะครับ ไม่ลงโคตรเทพเลยวะ สวยครับ เฮ้ยบอสเข้มเกิน
ナイスパス。
นี่ยังไงล่ะ ช่วงพรุ่งนี้ฉีดวัคซีนเข็ม2แล้วสู้ๆนะครับน้องตองเอฟเฟกต์มันอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะ2อาทิตย์นี้ก็นอนเยอะๆนะครับ
面白い。
นี่ยังไงล่ะนายไม่กางแขนเหรอเซนโดนายอย่ากดยึกๆ2ครั้งอะไรแบบกลางมั่งไม่กลางมั่งไม่ได้นะมันโดนลอดขานะ
決めたぜ。
จิตใจนายต้องแข็งแกร่งหน่อย ติดฉากสินะ
リバウンド桜木。
นี่เฮ้ยนึกว่าได้บอล ใครเตะมิสี่ข้างเราวะ
リバウンド桜木。
<laughs> เฮ้ยเจด
これが王者の実力だ。
ทำอะไร ไว้หน้าพี่บอสเขาหน่อย เจดไว้หน้าพี่บอสเขาหน่อย rebound ขนาดนี้เลยเหรอ
俺は最後まで。
มาแล้วเอ้ย ไม่ได้นะเมื่อกี้โหล เขาเพิ่งจะแบบโชว์ skill ulti เสร็จกดหลอกยิง1ครั้งนะครับผม โอ้โห
よいしょ。
ตบหงายไปเด้เอามาแล้วว่ะบุตรแห่งไฟจัดไปเลยครับโอ้โหโคตรเท่ให้2 <laughs> ไม่เป็นไรวางใจ rebound ยังไงล่ะ โดน
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
เอ้ยโซยัดยัดจะไม่โดนให้ 3รอบเนี้ย ให้3มิซีบอก2 คนไม่พอหรอกให้3เลยแล้วกัน
負けねえぞ。
<laughs> อย่างเอา โอ้โหพลาดเลยว่ะ เอาจริงละเอาจริงอะไรเจดดูด้วยพี่มาใครบุตรแห่งไฟนี่ไงล่ะสวยมาก <laughs> เป็นไงไปเฝ้าไว้แป้นอ่ะเดี๋ยวแป้นหาย ไปเฝ้าแป้นไว้ พี่มากับใครดูด้วย เฮ้ยอะไรวะ วางใจดีบาวนี่ไงเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเร็วๆแป้นนี่นั่นแน่เฝ้าแป้นเฝ้าแป้น ไม่เป็นไรเพราะเรามีคนเก็บบอลยังไงล่ะ สวยครับ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะครับตอนนี้กำลังเจอเจดนะเจดเขาเล่นเก่งนะครับตีเขาค่อนข้างโหดนะครับ
こいつ
สวย
バシバシ来い。あんにゃろ。
โคตรสวย พลาดแล้ว เราเนี่ยพลาดแล้ว
リバウンド
นี่ยังไงล่ะ steal ติดมือไปเด้ steal ติดมือไปเด้
ナイスパス。
อุ้ย <laughs> ตัวติด อ้าวทำไมเราไม่ได้บอลวะ เฮ้ยนึกว่าได้บอลฉากมันไปไกลแล้วอะเมื่อกี้ตัวติดดังไม่ได้นะครับ อ้าว ช้าเกิน สวยครับ จัดไปเด้แพ้ว่ะ9วิ ลืมไปต้องถ่วงเวลา พลาดไม่ได้ถ่วงเวลา ติวไปดิ ฮ่าฮ่าสมเฮ้ย
このゲームは
เฮ้ยโอ้ย
俺が制す。
กำลังจะขำน้องมาเลยอ่ะ โอ้ซูมมาซูมหน้าด้วยโซเวอร์บูลลี่ โดนโซเวอร์บูลลี่กำลังจะขำน้องมาเลยนะ ไม่ลงแล้วถ้าเขา rebound ได้เขาทำแต้มไม่ทันนะครับ มันเอาหน้าชนลงไปอ่ะโอ้ กำลังจะขำเลยอ่ะดวงโคตรดีเอาหน้าชนอ่ะมันเหลือวิเดียวอ่ะเมื่อกี้ยังไงก็ไม่ได้โดนบล็อกแน่นอนถ้าเขา rebound เฉยๆอ่ะ โอ้อะไรกันครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไม่เอาแบบเนี้ยฟาวอ่ะโอ้โหฟุกไม่นับนะช็อตนี้ไม่นับนะฟุกอ่ะ กำติดจรวด คือก้มหน้าขำเขาปุ๊บโดนเลยนะครับผมไอ้นี่กำติดจรวดของจริงว่ะ ถึงใครจะ rebound ได้เมื่อกี้ยังไงเราก็ชนะแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าเขา rebound เสร็จเขาต้องกดยิงเลยไม่งั้นหมดเวลานะแล้วเขา rebound ไม่ได้ rebound เอาหน้าชนลงอ่ะคือไม่คิดเลยว่ายังไงมันก็จะ ไม่คิดว่ายังไงมันเอาหน้าชนอะไรเงี้ยไม่คิดเลยนะครับผม โอ้โห โกงเกิน ช็อกเลยวะ <laughs> เกมบูลลี่ก็นั่นน่ะเด็จบเกมเสร็จเกมบูลลี่ด้วยเกมซูมหน้าพี่ด้วยอ่ะโอ้โหแบบ ทำกันได้